หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวาง นะสหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ 099 002 4999 099 002 4999
จากร้านสอทวีทรัพย์เคมีเกษตรค่ะ ถ้าเขาไม่ดีเขาไม่อยู่ได้นานถึงจะครบ100 ปีแล้วค่ะ
ชัยฟ้าเกษตรภัณฑ์ จังหวัด Uttaradit ปุ๋ยตราหัวคนป่า สุดยอดของปุ๋ยเมืองไทย ผลผลิตเพิ่ม ใช้หัวคนป่าครับ
จากบริษัทส่งไทยจังหวัดนครราชสีมาครับปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดปุ๋ยคุณภาพจริงๆ
จากร้านบอสการเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับปุ๋ยที่ดีเกรดที่ดีคุณภาพที่ดีต้องปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับผม
ร้านบ้านเราการเกษตรจังหวัดระยองนะคะคุณภาพอันดับหนึ่งเลยนะคะคนป่า
จากจังหวัดเพชรบุรีครับร้านสมบูรณ์โชคเขียวทนเขียวนานครับเกษตรกรชอบใช้แน่นอนครับ
เกษตร85จากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะปุ๋ยตราหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรไทยค่ะ
ก็ฉอยนะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพการตลาดถือว่าดีเยี่ยม
จาก GS Agrotech อำเภอโพนพิสัยหนองคายปุ๋ยดีมีคุณภาพ
DY Intertrade จังหวัดสระแก้วครับ ชื่อนี้มั่นใจจริงๆยิปอินซอยครับ
ร้านอตกสุพรสุขเลิศนะครับ อยู่กำแพงเพชรครับ ระดับคุณภาพดีกว่าแบรนด์อื่น
อยู่ร้านชัยพฤกษ์ปีรัตน์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ผมทับใจมากที่สุดคือรูปลักษณ์กระสอบฉูดฉาดเห็นแต่ไกล
ก็เชียร์ที่ขวดค่ะยากำจัดวัชพืชภายใน 20 นาที
จากร้านอุดมเมทโกสว่างแดนดินครับสกลนครปุ๋ยคนป่าแล้วก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพแนะนำครับ
ร้าน AP14 จังหวัดชัยภูมิอ๋อรักหัวคนป่าเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ร้าน AAA ชัยภูมิการเกษตรนะครับ เขตพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับสำหรับหัวคนป่าให้3คำนะครับปุ๋ยมันดี
จากร้านสอเกษตรพันธ์ลพบุรีค่ะ เกษตรกรมั่นใจเลือกใช้ปุ๋ยหัวคนป่าค่ะ
จากชัยสิริพืชไร่จังหวัดขอนแก่น ปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องหัวคนป่าเท่านั้นค่ะ
ร้านเทนวิทย์การเกษตรจังหวัดตราดหัวคนป่า แตกใบดีแตกตลอดทั้งปีหัวคนป่า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพได้ใจใช้หัวคนป่าคุณภาพได้ใจใช้ปุ๋ยหัวคนป่า
ปุ๋ยหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกร
ครับนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวแทนจำหน่ายนะปุ๋ยตาหัวคนป่าซึ่งเราก็มีวางจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศแหละอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ออกมายืนยันนะครับนะขายดิบขายดีกันทุกร้านนะ พี่น้องเกษตรกรเขามั่นใจนะครับนะ นี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดนี่คือปุ๋ยเต็มสูตรนะปุ๋ยเต็มกระสอบ50กิโลกรัมเนื้อปุ๋ยล้วนๆนำเข้ามาจากยุโรปนะโดยบริษัทยิปอินซอยนะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100อย่างเต็มภาคภูมินะครับนะนำมาบรรจุนะครับนะในประเทศไทยนะด้วยเครื่องจักรนะคุณภาพสูงนะควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์นะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับนะเต็มสูตรทุกสูตรนะแน่นอนนะครับ อ่ะก็หาซื้อใช้ได้นะตามร้านค้าที่ประกาศนี่แหละ ไปดูข่าวต่อ นี่ก็ชาวบ้านร้องเรียนครับขอให้สภาทนายช่วยเหลือหน่อยครับโดนเจ้าอาวาสฟ้องหมิ่นประมาทด้วยอย่างนั้น นะครับอันนี้ที่สภาทนายความถนนพหลโยธินที่กรุงเทพนายสุรชาติม่วงสวยอายุ 65 ปีพร้อมชาวบ้าน 20 คนจากอยุธยานะครับซึ่งถูกเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง เป็นโจทก์ฟ้องรวมกัน 28 คนในความผิดฐานร่วมกันหมิ่นประมาทนะร่วมกันหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาร่วมกันทำให้เกิดเสียงหรือกระทำการอื้ออึงนะร่วมกันก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะและบุกรุกโดยร่วมกระทำความผิดกันตั้งแต่2คนขึ้นไป นะก็ฟ้องครับยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ 28 ตุลาที่ผ่านมาครับศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ 20 มกราคมที่จะถึงนี้นะชาวบ้านก็เดินทางมาขอความช่วยเหลือทางคดี โดยมีนายวิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความเป็นผู้รับนะ นายสุรชาติก็บอกว่าเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นวันที่ 18 มีนาคมก็มีพระลูกวัดนะครับได้ทำการล่อลวงให้เด็กชาวเขาเข้าไปส่งน้ำแข็งในห้องซ้อมดนตรีก่อนที่พระรูปนี้จะทำร้ายร่างกายและกระทำอนาจารแล้วก็ถ่ายภาพโป๊เปลือยของเด็กเก็บเอาไว้ พร้อมกับบังคับบอกว่าห้ามนำไปบอกกับใครเรื่องนี้ หลังจากผู้ปกครองเด็กทราบเรื่องก็เลยพามาแจ้งความดำเนินคดีกับพระรูปนี้ต่อมาพระก็ลาสึก ชาวบ้านทางด้านชาวบ้านนี่ยังไม่พอใจนะครับก็ออกมารวมตัวกันที่วัดนี่แหละเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 67 เพื่อให้ทางวัดชี้แจง รวมถึงความโปร่งใสเรื่องเงินบริจาคของวัดและความผิดปกติของวัดด้วยที่มีผู้หญิงเข้าออกวัดเป็นประจำทั้งกลางวันและกลางคืน มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมด้วยโดยชาวบ้านเรียกร้องขอให้เจ้าอาวาสออกมาชี้แจงแต่กลับมีพระบางรูปและชายฉกรรจ์ได้ออกมาขับไล่ชาวบ้านทำให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันเจ้าอาวาสก็มอบอำนาจให้มีการฟ้องดำเนินคดีกับตนเองและชาวบ้านรวม 28 คน ชาวบ้านที่เดือดร้อนเขาก็เลยรวมตัวกันเพื่อขอความช่วยเหลือผ่านหนังสือมวลชนเนื่องจากไม่มีเงินในการต่อสู้คดี บางคนก็เจ็บป่วยด้วยนะตนกับพวก 28 คนรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมและได้รับความเดือดร้อน ก็จึงขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความในการช่วยด้านคดีของชาวบ้านด้วย นายสุรชาติบอกว่าตนเองและชาวบ้านต่อสู้เพื่อความถูกต้องนะที่ผ่านมาเนี่ย มีการทวงถามกับเจ้าอาวาสมาแล้วแต่เจ้าอาวาสบ่ายเบี่ยงมาตลอดทำให้ชาวบ้านรวมตัวกันไปยกป้ายถามที่วัด ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปบุกรุก หลังถูกฟ้องก็ไปที่ยุติธรรมจังหวัดไปสำนักอัยการคุ้มครองสิทธิ์เพื่อขอคำปรึกษาทางกฎหมายรวมถึงเข้าไปปรึกษากับสำนักงานพุทธศาสนาด้วยนะโดยได้รับคำแนะนำให้ชาวบ้านอยู่เฉยๆใจเย็นๆแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ก็จึงต้องมาพึ่งสภาทนายความ สาเหตุที่ชาวบ้านสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคของวัดก็เนื่องจากทางวัดเนี่ยสมัยที่ยังไม่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยนะ มีรายได้อยู่เดือนละ 400,000 พอวัดเริ่มดังขึ้นมารายได้เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ1 ล้าน มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เจ้าอาวาสไว้วางใจมาดูแลเรื่องเงินบริจาครวมถึงผ้าป่ากฐิน ไม่เคยมีการแจ้งเลยนะว่ายอดตัวเลขแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยได้เท่าไหร่ชาวบ้านก็เลยเกิดข้อสงสัย เมื่อสอบถามเจ้าอาวาสก็ทราบว่าผู้หญิงนะเป็นจิตอาสามาช่วยดูแลงานของวัด แต่ตนเองและชาวบ้านสงสัยว่าจิตอาสารายนี้ทำไมถึงมาทำงานกับวัดที่มีรายได้เยอะ แต่กลับวัดที่ไม่มีรายได้ไม่ไปช่วยเหลือเลยล่ะ ทั้งที่ผู้หญิงรายนี้มีฐานะดีนะถึงขนาดที่ขับรถยุโรปราคาแพง2คัน ตัวเองและชาวบ้านก็จึงมองว่าเป็นการเข้ามาหาผลประโยชน์อะไรร่วมกับทางวัดหรือเปล่า ทางด้านตัวแทนของสภาทนายความก็บอกว่าได้รับเรื่อง ของชาวบ้านไว้แล้วเดี๋ยวจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่จัดหาทนายความนะที่มีความชำนาญในคดีแบบนี้เข้าไปช่วยอย่างเต็มที่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด นะครับนะ ช่วยกันไปให้เราฟังเขาก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่าวัดอะไรนะครับ มีรายได้เดือนเป็นล้านเลย <laughs> วัดที่จนก็จนจริงๆเนี่ยหนูฟังแล้วไม่มีตังค์จ่ายค่าน้ำค่าไฟอ่ะ ไอ้ที่รวยก็รวยจริงเหมือนกันนะครับ ผีเปรตสัมภเวสีก็เข้าไป ลุมเกาะลุมแกะกัน ส่วนเรื่องนี้นี่โอ้ยมันเป็นอะไรที่มันน่าปวดหัวเหมือนกันนะ นี่ตาคนนี้อายุ72ปีแจ้งตำรวจจับเพื่อนบ้านครับ จับทำไมเขาเลี้ยงไก่ชน แล้วก็มันขันดังทุกเช้าทุกเช้านี่นอนไม่หลับเลยเหรอ เจ้าของไก่นี่ก็เกาหัวแก๊กๆเลยบอกโอ้ยฉันจะไปห้ามไม่ให้มันขันได้ไงแล้วนี่ ตำรวจป่าโมกนี่ได้รับแจ้งเหตุผู้ชายสูงอายุแจ้งความเอาผิดเพื่อนบ้านครับเลี้ยงไก่ชนแล้วมันขันส่งเสียงดังแล้ว <laughs> สร้างความรบกวนไม่สามารถนอนหลับพักผ่อนได้ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบห้ามปราม เหตุเกิดที่หมู่3บ้านวังน้ำวนตำบลป่าโมก อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง เจ้าที่ไปแล้วครับนะเป็นบ้านสองหลังอยู่ติดกันนะครับก็เจอพ่อแก่ขาว นะชื่อขาวนะอายุ72ปีเนี่ย บอกว่าตัวเองนะป่วยเป็นโรคหัวใจนะต้องการพักผ่อนนอนหลับแต่ว่าไก่ข้างบ้านนี่มันขันเสียงดังรบกวนทุกเช้า ก็อยากจะให้ย้ายไอ้ไก่ชนพวกนี้เนี่ยไปไว้ตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่ง มันจะได้ไม่ต้องรบกวนเวลาพักผ่อนของตนนี่ถ้าหากเจ้าหน้าที่ไม่จัดการเนี่ยจะไปร้องศูนย์ดำรงธรรมให้เข้ามาช่วยเหลือตรวจสอบเนื่องจากได้รับความเดือดร้อนและก็ที่ผ่านมานี่โอ้โหก็มีการเปิดเพลงนะเสียงดังสร้างความรำคาญมาแล้วหลายครั้งด้วย นะครับ ในดำ65 ปีนะอายุ65 ปี เป็นเจ้าของไก่ชนก็เล่าให้ฟังบอกว่าซื้อไก่ชนมา2ตัว มาเลี้ยงไว้ขาย นะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ตามภาษาไก่มันนะไก่ที่ไหนมันจะไม่ขันกันบ้างแล้ว มันก็จะขันกันตอนเช้าๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะไปขันกันทั้งวันทั้งคืนกันแล้วที่ไหนล่ะ แล้วคุณตำรวจห้ามไม่ให้มันขันเนี่ยไม่ได้ไก่เนี่ย แปลกนะล่ะตะขาวเนี่ยนะ ตนเองก็เอามาเลี้ยงภายในสุมหน้าบ้านเนี่ยห่างจากบ้านตะขาวเนี่ยเป็น10 เมตรเลยนะ เบื้องต้นตำรวจพยายามไกล่เกลี่ยให้ทั้งคู่เข้าใจกันแต่ทั้งคู่ก็ยังคงไม่พอใจครับ เจ้าของไก่ชนบอกว่าไก่ของตนเองมันไม่ได้ขันเสียงดังตลอด จะไปห้ามไก่ไม่ให้ขันมันก็ไม่ได้ ส่วนคนที่แจ้งเนี่ยยังคงต้องการให้คนที่เลี้ยงไก่เนี่ยนะเอาไก่ออกไปไว้ที่อื่น ก่อนที่จะหยุดเถียงกันแล้วก็เดินแยกย้ายกลับเข้าบ้านเนี่ยนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็อย่าให้มีเนอะ คนหนึ่งแล้วก็70อีกคนหนึ่งก็65นะครับ อย่าไปติดคุกติดตารางตอนแก่เพราะว่าไก่ชนกันเนอะ <laughs> ดูเหอะ เรื่องมันไม่เป็นเรื่องมันทำท่าจะเป็นเรื่อง นี่ก็สืบนครบาลไปรวบพ่อค้าปืนเถื่อน เขาบอกว่าเนี่ยโอ้โหทำขายกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเป็นโอท็อปเลยอะ <laughs> เป็นโอท็อปของหมู่บ้านเลยนะครับ เรื่องราวข่าวนี้นี่ก็ทางพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีครับผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล สั่งการชุดสืบนครบาลนะครับชุดสารวัตรแจ๊ะนั่นแหละนำกำลังไปจับกุมตัวในณภัสกรอ่องสะอาดหรือว่าโอ๊ตหนองอีเติงอายุ 23 ปี อยู่บ้านเลขที่ 26/5 หมู่ 8 ตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรีนครสวรรค์ ไปจับในข้อหามีและพกพาอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต จำหน่ายอาวุธปืนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตจับพร้อมของกลาง ปืนเถื่อน2กระบอกรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์อีก1คันจับได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งใกล้ๆหมู่บ้านหนองอีเติงตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรีนครสวรรค์ สืบนครบาลเขาพบต้นตอที่แท้จริงของปืนเถื่อนเกลื่อนเมืองครับทำกันทั้งหมู่บ้านเลยส่งออกทั่วประเทศประหนึ่งเป็นสินค้าโอท็อปนะบานปลายกลายเป็นปัญหาระดับชาตินะปืนมันหาง่ายกลายเป็นวลีติดปากชาวบ้านหลังมีเหตุที่คนร้ายใช้อาวุธปืนก่อเหตุอุกฉกรรจ์เป็นจำนวนมากทำให้สังคมต่างตั้งคำถามว่าการหาซื้อปืนเถื่อนมันหาง่ายหรืออย่างไรเรื่องนี้นะผู้บังคับการนะครับนะนครบาล ก็เลยมอบหมายให้ชุดสารวัตรแจ๊ะนี่แหละแกะรอยไล่ล่าพ่อค้าปืนเถื่อนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว กระทั่งสามารถจับกุมตัวในจิรวัฒน์จำปาศักดิ์หรือว่าสมโค อายุ 48 ปีชาวจังหวัดสุพรรณบุรี พ่อค้าปืนเถื่อนตัวใหญ่ในวงการครับนะจับได้ที่สุพรรณบุรีเมื่อวันที่ 26 ธันวา ที่ปีที่ผ่านมานะหลังจากนั้นขยายผลครับ ก็พบว่าปืนเถื่อนเนี่ยที่มันระบาดเนี่ยมีต้นตอมาจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอพยุหคีรีนครสวรรค์ สารวัตรแจ๊ะก็นำกำลังนะสืบสวนก็พบเบาะแสจากคนในพื้นที่ในหมู่บ้านนี้ ขึ้นชื่อในทางลับเลยว่าเป็นแหล่งผลิตปืนเถื่อนมานานครับแต่ว่าการจะเข้าไปสืบสวนมันทำได้ยากเหตุจากหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านปิดครับมีสายข่าวคอยแจ้งเมื่อมีคนแปลกหน้าเข้าไปในหมู่บ้านก็ทำให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ยากลำบาก แต่เขาก็สืบแล้วนะครับสืบไปสืบมาจนมีเบาะแสนะครับทราบเบาะแสว่าจะมีวัยรุ่นผู้ชายไว้เครา จะเป็นคนคอยลำเลียงปืนเถื่อนที่ผลิตจากในหมู่บ้านออกมาส่งให้ลูกค้านอกหมู่บ้านครับชุดสืบสวนเฝ้าสังเกตการตามป่าละเมาะข้างทางกว่า2วันนะกระทั่งบ่ายวันที่5ที่ผ่านมาเจอครับผู้ชายต้องสงสัยคนนี้เดินออกจากบ้านก่อนจะขับรถกระบะออกมา ก็ติดตามนะครับกระทั่งพบว่า ผู้ชายคนนี้ขับรถไปส่งพัสดุก็เลยวิเคราะห์กันว่าน่าจะเป็นอาวุธปืนเถื่อนก็เลยนำกำลังปิดล้อมก่อนที่จะเข้าชาร์จรวบตัวทันที ทราบชื่อก็คือนายณภัสกรหรือว่าโอ๊ตหนองอีเติงนี่แหละผู้ต้องหาอ้างน้ำขุ่นๆเลยบอกว่าเนี่ยมาส่งขนมนะ เจ้าหน้าที่ก็เปิดกล่องขนมปี๊บที่เอามาส่งรับพบว่าเป็นปืนเถื่อน2กระบอกซ่อนอยู่ในกระป๋องปี๊บปะปนอยู่กับขนมในปี๊บนั่นแหละนะก็ยอมรับสารภาพพร้อมให้เบาะแสนะที่ทำให้ชุดสืบสวนถึงกับต้องอึ้งเลยนะ โอ๊ตหนองอีเติงบอกว่าไม่เพียงแต่บ้านของตนหรอกนะที่ผลิตปืนเถื่อนเนี่ยทั้งหมู่บ้านหนองอีเติงเลยทำปืนเถื่อนขายกันเกือบทั้งหมู่บ้าน บ้านอื่นเมืองอื่นนี่เขาทำไร่ไถนากันเฮ้หนองอีเติงนี่ทำปืนเถื่อนขาย บางคนนี่เคยนะเลิกทำเหมือนกันนะแต่ว่าปรากฏว่ารายได้ไม่พอกินก็เลยต้องกลับมาทำใหม่ นะวนกันไปแบบนี้แหละส่วนว่าจะทำกันมาตั้งแต่สมัยไหนอันนี้ไม่รู้ แต่ว่าตั้งแต่ตัวเองจำความได้เนี่ยหมู่บ้านตัวเองก็เป็นอย่างนี้มาแล้วนะ สมัยก่อนนี่ก็ยังไม่มีระบบขนส่งพัสดุแบบนี้ นะครับนะลูกค้าก็จะมารับแบบชนมือกันที่ถนนนอกหมู่บ้านแต่ปัจจุบันก็ใช้การส่งผ่านระบบขนส่งพัสดุโดยที่หมู่บ้านเนี่ยลักลอบทำมาเป็นเวลานานแล้วเพราะว่ารู้ระบบ โดยจะคอยดูข่าวนะว่า เมื่อไหร่ที่ตำรวจระดับสูงเนี่ยมีการสั่งระดมกวาดล้างปืนเถื่อนอันนี้ก็จะหลบขายในห้วงนั้น เวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาก็จะมีคนคอยแจ้งเตือนจะหลบเอาของกลางไปซ่อน เจ้าหน้าที่มาตรวจก็ไม่พบอะไร นะครับ จนได้แหละนะไงก็ต้องก็เสร็จจนได้นะ แหมนะทำกันนี่นะหลังสองหลังมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่โอ้โหทำกันทั้งหมู่บ้านเลยผู้ใหญ่บ้านแกไม่รู้ไงเนี่ย แล้วก็ยังว่าเนาะ <laughs> ญาติพี่น้องทั้งนั้นนะเรา หยิกเล็บเจ็บเนื้อนะ นี่ก็พ่อคนนี้นี่ก็ไปยืมมอเตอร์ไซค์เขาบิดแงนออกจากหมู่บ้านเลย ชาวบ้านนี่ก็ตะโกนตามไปเลยจะรอดไหมวะเนี่ย สุดท้ายแล้วไปชนต้นไม้ นะครับต้นไม้ริมทางนะตกสระน้ำตาย เจ้าของรถสุดจะเซ็งเลย ตายไหมเนี่ย น่าจะตายนะ ไปดูกันหน่อยครับเรื่องราวข่าวนี้นี่ก็ตำรวจโรงพักสตึกที่บุรีรัมย์รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองน้ำขุ่นตำบลร่อนทองอำเภอสตึก บอกว่าเจอศพผู้ชายลอยอยู่ในสระน้ำริมถนนระหว่างหมู่บ้านร่อนทองไปบ้านหนองน้ำขุ่น ก็ประสานแพทย์เวรแล้วก็หน่วยกู้ภัยไปทำการตรวจสอบครับ ที่เกิดเหตุเจอก็ชาวบ้านกำลังช่วยกันนำร่างผู้ชายอายุ 44 ปีครับเป็นคนอยู่ตำบลท่าแฝกอำเภอน้ำปาด Uttaradit นะ เอาร่างขึ้นมาจากสระน้ำลึก 2 เมตร โดยก็มีรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave สีดำ ก็จมลงไปอยู่ก้นสระนะครับนะเจอที่ชันสูตรพลิกศพไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายตายมาได้สัก ประมาณ 4 ชั่วโมงนะประมาณ 4 ชั่วโมง ชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เสียงดังแงน มายังไวเลยนะออกจากหมู่บ้าน นะหันไปดูเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวไปดูไอ้คนขับหน่อยซิว่ามันจะรอดไหมว่างั้นเท่านั้นแหละท่านผู้ฟังครับเสียงรถก็เงียบหายไป ต่อมามีชาวบ้านขับรถยนต์สวนทางกับคนตายก็บอกว่าโอ้โหตะกี้ใครมันบิดไปวะเนี่ยมันเกือบจะมาชนรถผมเนี่ย จนกระทั่งมารู้อีกทีหนึ่งนะมีคนพบกลายเป็นศพอยู่ในสระน้ำแล้ว ก็คาดว่าขี่มาด้วยความเร็วครับรถเสียหลักไปชนกับต้นไม้ริมทางแล้วก็ตกลงไปในสระน้ำตาย ขณะที่เจ้าของรถเป็นผู้หญิงอายุ 31 ปีบอกว่าไอ้หมอนเนี่ยนะ มันมาเอารถออกไปนะรถจอดไว้ในบ้านโดยไม่ได้ขออนุญาตใครเลยโอ้โหตอนนี้จะเอาผิดใครได้แล้วเนี่ย สวยเลยท่านผู้ฟังครับ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรร
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับนะ1ศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับ50กิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะ1กระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน CCS นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กันนะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย 099 002 4999 นะครับ 099 002 4999 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ